สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เกาะติดอัปเดตนะครับ เกาะติดอัปเดตดอกบัว บานแล้วพี่น้องบานแล้วนะครับป้าดเกาะติดอัปเดตปานนักข่าวถือว่า <laughs> ครับ อันนี้กำลังออก อันนี้กำลังจะเริ่ม ดอกนี้บานแล้ว อัปเดตเด้อพี่น้องอัปเดตดอกบัวให้เบิ่ง เริ่มบานนะครับ สวยงาม ดอกนี้กำลังตุ่ม เดี๋ยวก็ออก โอ้ดอกน้อยดอกหนึ่งอันนี้ สามพี่น้องสามดอก สามแท้ๆ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณในการติดชมการติดตาม กดไลค์กดคอมเมนต์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม